โอ้เย่โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่าโจ้คนเดิมนะครับ JAMES the J ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่ผมหายไปนานมาก
Okay.
แล้วก็จะเห็นได้ว่าผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับ clan ของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ clan ของผมเนี่ยตกตกอันดับครับไอ้ clan ฝ่ายสหพันธ์ต่อของประเทศไทยเนี่ยมันมาขึ้นอันดับหนึ่งผมก็เลยรับไม่ได้ผมต้องเราทำคลิปปลุกใจทีมใน clan ผมให้มีกำลังใจกันต่อสู้ไงล่ะ yes <laughs> โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นคลิปการต่อสู้ พี วี พี นะครับ ซึ่งอ่าจะไม่ดีๆผมไม่ลงคลิปมาเป็นเดือนเลยนะครับ แต่วันนี้พอดีว่าผมมีการต่อสู้จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งก็เป็นการต่อสู้ที่พอเดือดเดือดนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเกมก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไรก็ไม่ค่อยยึดเท่าไหร่อย่างเช่นเครื่องบินลดความเร็วฮอก็ปอลงแล้วก็อะไรอีกนะ เอ้ยก็จะไม่ได้นี่แหละผมก็ต้องติดตามข่าวสาร Art of War ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การอัพเนี่ยจะเห็นได้ว่าเงินใน พี วี พี ได้น้อยลง ไม่รู้ผมอธิบายไปหรือยังก็อ่ะผมอธิบายไปอีกกันแล้วกันนะ เงินใน พี วี พี เงินรับรางวัลน้อยลง แต่แลกมาด้วยการอัปเกรดที่มันราคาโคตรถูกนะครับ ฮ่าก็ตามนั้นแหละปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาแล้วจะปรับเปลี่ยนอะไรอีกแล้วมั้ง <laughs> โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาลุยกันต่อสู้กันได้เลย yes ซึ่งการต่อสู้นี้ก็เป็นการต่อสู้แบบ พี วี พี ธรรมดาทั่วไปนะครับ อันที่ไม่ธรรมดาก็คือไอ้หานี่เน้นจำนวน เออ map ในการต่อสู้ก็ชื่อว่า River Style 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 โอเค อันนี้ผมไม่เคยทำคลิปว่ะ เลือกกันเลยนะครับ เออเพิ่มเสียงสักนิดหนึ่งก็ดีนะ โอเคจะเห็นได้ว่าผมในการสร้างทหารราบอย่างเร็วจีเร็วๆสิครับรอร้ายจังหวัดนี้ทหารราบมันต้องไม่รอใครไงล่ะสำหรับต่อต้านยังไม่รอใครสหพันธ์ยังไม่รอใครเก็บทรัพยากรเรื่อยๆนะครับ เก็บยาวไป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  โอ้พระเจ้าช่วย อืมผมกำลังสร้างโรงทรัพยากรห้าเออสามโรงก่อนผมขึ้นชั้นสามภายในไม่เกินสามนาทีสองนาทีก็ถือว่าดีแล้วนะ โอเค นี่ก็เป็นทรัพยากรขนาดใหญ่ที่สมาพันธ์ แล้วก็จะเห็นว่า fortress มันมาเก็บแล้วตอนนี้ ซึ่งรถตระเวนผมจะอัพมานิดนึงนี่ยังนี่คือวิธีรับมือกับรถอ่ากับ fortress นะครับ ก็คือคุณต้องขยับทหารรถอ่ารถต่ออ่ารถตระเวนไปมานะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม คุณต้องขยับแบบนี้ถึงจะสู้ได้อีกอย่างนะครับ รถลาดตระเวนเนี่ยคุณต้องอัพช่วงช่วงยิงให้มันตันก่อนถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ ซึ่ง damage รถลาดตระเวนเนี่ยปืนกลของมันมี damage ที่แรงนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ถือว่าน้อยแต่อย่างใด ซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ชมที่ต้องใช้อัพรถลาดตระเวนในการสำหรับต้นเกมเห็นไหมครับ โอ้ ถ้ามันไม่มีฮอมาป่านนี้ผมคงผมคงจะเก็บ fortress ไปได้ละ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เก็บได้วะ <laughs> แต่ไอหาหอมมันก็แบบตามนั้นท่านผู้ชมไม่จะพูดว่าไงดี ตอนนี้ผมไม่ได้ส่งทหารราบไปสอดแนมฆ่าศึกครับดูสิมันมีอะไร แฮมเมอร์ทหาร อาร์ พี จี สายลัชหรือเปล่าเนี่ย ชั้นสองอยู่เลย ชัดแจ๋วแบบ Full เอช ดี ซะเหลือเกิน yes ใครจะไปยอมล่ะท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการสร้างหอรถต่อต้านอากาศยานเออสร้าง jungle จากัวด้วยนะครับ หอต่อต้านอากาศยานจัดมา หอสไนจัดมา เพราะว่าหอสไนเหมือนของซาของต่อเต้นเนี่ยโดนปรับใหม่นะครับ ก็คือว่าให้มันเล็งแต่ทหารราบก็ถือว่าดีไอหาบังเกอร์เล็งทหารราบเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ <laughs> เฮ้ก็อืมมีอะไรเอ่ยแล้วตอนอากาศยานก็คอยป้องกันทางอากาศจากตรงนี้เนี่ยกว่าเผื่อมันจะเอาฮอมมาสอดอ่ะมาไว้ตรงนี้นะมันจะได้มองเห็นฐานทัพผมนะเซ่ ผมก็ทำการสร้างฐานราบมาไม่กี่นะเพราะฐานราบเนี่ยมันสู้ฐาน อาร์ พี จี ฝ่ายสมาพันธ์ได้นะ เอ๊ะรถต่อต้านอากาศยานได้ทำการยิงฮอหรือเปล่าวะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ อ่า อันนี้ก็อ่าโอเค ซึ่งผมสร้างศูนย์ทหารก็เยอะอยู่ผมเหมือนจะสร้างโรงงานไฟฟ้าโอเค เทรนเนอร์ทำไมผมจะสร้างเครื่องบินงั้นหรือเปล่าผมจะสร้างหอนี่แหละเพราะหอฝั่งสร้างหอเพื่อจะใช้หอสอดแนมเหมือนกันนะครับ เอ้าสหพันธ์สอดแนมได้ทำไมผมไม่ทำไม่ได้ล่ะยกเว้นไอ้หาหอมันก็เคลื่อนที่โจมตีได้แต่ต่อต้านทำไม่ได้นี่แหละ อ่าเสียดายตรงนี้แหละฝั่งสหพันธ์โกงตรงนี้แหละเออแม่งแต่ก่อนทั้งสอง ซี พี ทำไมก่อนก็น้อยกว่าอีกโอ้โหไม่รู้จะแบบสหพันธ์จะอือหือจะว่าไงดีสมาพันธ์เนี่ย หอใหม่นะครับท่านผู้ชมหอใหม่นะผมสร้างหอปืนใหญ่เพื่อเผื่อมันจะมาบุกผมฝั่งนี้นะ เดี๋ยวที่ตรงนี้มีอะไรเอ่ยอ่าฐานราบผมต้องใช้หอกำจัดฐานราบเนี่ยเผื่อมันจะเอาเผื่อมันจะเตรียมเพราะตอนนี้ผมเหมือนจะเตรียมจะบุกมันแต่เออผมไม่อยากจะบุกเนี่ยเพราะว่ากลัวมันจะสวนผมกลับนะเซ อ่าอ่าอ่าแม่งฮอเยอะมากเห็นไหมครับท่านผู้ชมสายฮอมันต้องมาเออใช่สายฮอมันต้องมาอีกแล้ว โอเคนะต่อวะ ผมไปยึดโอ้โอ้โอ้ ฐานราบสินะเย้งโอ้โหกราฟิกโคตรดีเลย โอเคเดซี่จังหวะนี้เป็นไงไอ้ท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหเออ นี่เคลื่อนที่ไปอย่างนี้แหละทหารราบ อย่างเท่เลยทหารราบอือหือไม่ใช่สิเออ เนี่ยเน้นจำนวนสามพันเน้นได้ทำไมสตาร์จะเน้นไม่ได้แต่หาสามพันโกงกว่านี่สิ ดูกันได้นะท่านผู้ชม โอ้โหดูหอดูหอข้าศึกสักก่อนท่านผู้ชม อือหือดูมันเคลื่อนที่โจมตีสิ นี่โอ้โหอู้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  แฮมเมอร์ก็มา เดี๋ยวผมสร้าง jungle เยอะ ถ้าผมไม่สร้าง jungle นี่ก็คงจะอืมสู้ไม่ได้นี่สิ อ๋อสายหออีกแล้วนั่นสหายจัดไป ไปนี่โอ้โหยังเดือดเดือดดูดเดือดไม่ใช่เดือดเดือดสิเออเดือดเดือดก็แล้วกันนะ เออสมาพันธ์ก็มีเครื่องบินด้วยโอ้โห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 โคตรแหลกเลย <laughs> นี่อือโอ้โหเออหลวงล่วงไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออลงไปหนึ่งโอเค โอ้เอื้อเอื้อโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่แล้วไม่แล้วเครื่องบินลงไหมลงไหมลงไหมลงไปที่นี่เออโอ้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  อืม <laughs> นี่สินะพลังของรถต่อกระแสฝ่ายต่อต้านเด็กคือ ไม่แรงเท่ากับสามพันแต่ยิงโคตรรัว บุกเข้าไปเลยทหาร และไม่ต้องกลัวทหารราบหรอกเพราะว่ารถต่ออากาศยานเนี่ยแน่นอนครับท่านผู้ชมปืนกลรถต่ออากาศยานเนี่ยจำเป็นต้องอัพเพื่อต่อกรพวกทหาร อาร์ พี จี ทหารราบนี่แหละ ตัวดีนะครับเห็นไหมครับ มันจะนิ่งมันจะเดี๋ยวไม่จะไม่ยิงเหรอ แล้วต่อก็ปืนกลมันก็สามารถยิงเครื่องบินได้นะก็โอเค โอ้ my god นี่ลงแตกไปซะฮ่าฮ่าฮ่า กองทัพขนาดนี้แต่หาซาพันกันได้นี่สิถ้าเกิดไปต่อต้านเนี่ยกันต่อต้านกันยากนะ นี่ครับท่านผู้ชมรถต่ออากาศยานมีดีตรงที่ว่ามันต้องเคลื่อนที่โจมตีเห็นไหมครับมันต้องเคลื่อนที่โจมตีอย่าอยู่เฉยๆเห็นไหมอย่าอยู่เฉยๆต้องเคลื่อนที่โจมตีโอ้โหแม่งโคตรอึดไม่อึดเพราะอะไรหรือเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อัพนี่สิทักษะผมก็น้อยด้วย นี่เครื่องบินร่วงไปอีกหนึ่งลำจัดไปนะท่านผู้ชม โอเคจังหวะนี้กองทัพผมแตกเดี้ยงหมดเลยแต่ผมก็สามารถสอดแนมมาได้ชั้นสามแต่มีลงโอ้โหสองลงเลยหรืออืมไม่ล่ะทีนี้ เริ่มการอะไรนะเข้าไปนะผมตอนนี้ผมเน้นในการเน้นจำนวนรถถังของผมนะโรงผลิต jungle สามโรงจัดไปชั้นสามเออโรงผลิต อ่าโรงพาหนะจู่โจมชั้นสามสามโรงจัดไป โอเคจะเห็นได้ว่าตรงนี้ผมย้ายจำนวนทหารเพื่อไปยึดกล่องเพื่อจะได้ทรัพยากรน่ะสิ แต่ศัตรูไม่กล้ามาเพราะมันเห็นว่าผมมีรถต่อต้านอากาศยานรอคอยต้อนรับมันอยู่ ศัตรูก็เลยทำนี่ไงเออโอเคมาแล้วอู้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 อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหล่วงไปแล้วโอ้โห นี่คือข้อดีของการปรับใหม่นะครับคุณผู้ชมคือเครื่องบินของข้าศึกเครื่องบินของสมาพันธ์เนี่ย บินช้าเท่ากับว่ามันตายเออถ้าบินช้าเท่ากับมันตายของต่อต้านล่ะบินช้าเท่ากับว่ามีโอกาสทำ damage ได้เยอะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกหรือยังวะก็คือ จี ห้า เนี่ยหรือว่าฮอกนะของต่อต้านนะเครื่องบินต่อต้านนะ มีปืนกลซึ่งถ้ามันบินเร็วปืนกลยิงไม่ทันแต่ถ้าเป็นสมาพันธ์เนี่ยคือบินเร็วบินช้าเท่ากับว่าโดนยิงรัวเลยนะแต่สำหรับต่อต้านนะบินช้ายิ่งทำให้มันโอกาสโจมตีด้วยปืนกลเนี่ยเยอะขึ้นนะอย่างเช่นบินผ่านอาคารนี้ถ้าเกิดเวอร์ชันเก่านะบินเป็นผ่านอาคารสามารถยิงได้แค่ปืนกลสองชุดเท่านั้นแต่ตอนนี้อาจจะเป็น สามถึงสี่ ชุดละมั้ง ของต่อต้านเนี่ยควรจะเน้นความคล่องตัวไม่ได้เน้นความเร็วสักหน่อยสมาพันธ์เนี่ยมันต้องเน้นความเร็วอย่างความและความคล่องตัวแต่ต่อต้านเนี่ยต้องเน้นแต่ความคล่องตัวเท่านั้นความเร็วนี่ไม่ต้องหรอก คล่องตัวอย่างเดียวเลยยิ่งบินช้าก็ยิ่งมีโอกาสใช้ปืนกลยิงทหารราบหรือว่ายิงข้าศึกได้ดีนะ โอเคลุยต่อนะครับท่านผู้ชม นี่ผมส่งรถต่อต้านกระแสไปทำไมวะหรือว่าไปแค่เออตอนนี้อืมย้ายกองทัพต่อตอนนี้จะเห็นได้ว่าค่ากองทัพเยอะขึ้นอย่างเยอะเลยตอนนี้ อืมไปนะครับท่านผู้ชมขัดข้องนิดหนึ่งครับเลยก็ไม่มีเมื่อกี้ก็หยุด stop การอัดไปนะโอเคมาลุยกันต่อนะครับโอเคเห็นได้ว่าผมกำลังอัพเอาตัวตุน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 เดี๋ยวเล่นฮ่าฮ่าฮ่าโอเคผมกำลังสร้างตัวตุนครับแล้วจะพอท่านผู้ชมถามว่าผมจะเอาเลเวียธานไหมไม่เลเวียธานยังไม่สร้างหรอกนะไม่มีทรัพยากรพอมีพอนะแต่ว่าขี้เกียจสร้างนะคือ ผมรีบจะจบเกมเพราะหากไอ้หมอนี่เนี่ยมันคงจะมีสนามบินเยอะกว่านี้แล้วล่ะมันอาจจะสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ได้ผมก็จำเป็นต้องบุกมันซะก่อนผมก็ไม่มีเวลาจะเอาเลเวียธาน อ่าตัวตุนก็ออกมานะครับท่านผู้ชมซึ่งตัวตุนเนี่ยผมเน้นให้มันซ่อมแซมแล้วก็เป็นตัวแท้งนะ โอเคตอนนี้ซาด้วยหาศัตรูน่าจะเห็นกองทัพผมแล้วล่ะเพราะผมเคลื่อนที่ไปเจออ่าไอ้นักฐานราบมันพอดีไงล่ะ โอเคก็เอื้อเสียใจด้วยสหายข้าขอเก็บนะอ่าอ่าโอเค โอ้ชิผมไม่เก็บนะโอเคผมไม่เก็บก็แล้วกันนะ โอ้มันสร้างกำแพงด้วยว่ะฉลาดไหมล่ะฮอ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอเคลงไปซะ โอ้ my god ดูซิการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ บูททองสิครับรอเลยซึ่ง jungle ผมตอนนี้ช่วงยิง แปดจุดห้า ซึ่งจะ เก้าจุดห้า เซนแล้วล่ะจะเห็นว่าทำไมมันยิงโคตรไกล jungle ยิงโคตรไกลผมก็ลดควันโคตรดีเลยนี่นี่นี่ แตกไปแล้วสหายโอ้ฮอมาอีกแล้วโอเคฮอล่วง โอเค จัดไปเลยครับท่านผู้ชม มันได้ถอยทัพเข้าไปในฐาน แต่มันก็ทำการบุกออกมาใช่ไหมเนอะฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ป้อมปืนก็ได้ทำการวางก็ยิงยิงบรึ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 เล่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 น นี่แตกไปแล้วสหายพวกเจ้าอย่าหวังที่จะ สู้ข้าได้เราเล่นในหาตามไปก็ใช้แต่ฮอ ซึ่งฮอมันตกยุคแล้วนะเฮ้ย อย่าลืมแซ่โอเค jungle ก็ทำการกดดันไปเรื่อยๆ สร้างตัวต่อมาก็เล่นเล่นนั่นแหละท่านผู้ชม โอเคก็ทำการยิงยิงซะยิงไปเรื่อยๆ โอเคก็ศัตรูนะตอนนี้มันคงจะยอมแพ้ไปแล้วล่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคเลย ก็ตูนวางป้อมปืนซะ วางสิ ไม่วางเหรอ อ่าแล้วผมจะไม่บังคับให้มันวาง อ๋อโอเค ชุบลาสเกดิสโตเลตพูดถึงป้อมปืนตัวตุนนะครับท่านผู้ชม ถึงมันจะไม่ค่อยได้อัพก็จริง แต่ถ้าเกิดสังเกต damage นะ คือมันแรงนะดู ผมไม่ boost นะ อยู่ที่ว่าศัตรูมันอัพอาคารอึดไหม ถ้าอัพไม่อึดก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ แม่งยิงแรง ใช่ มันยิงแรง นี่ป้อมปืนตัวตุนนี่ซึ่งมัน ซึ่งถ้าเกิดสำหรับในเวอร์ชั่นโทรศัพท์อย่างอ่าเวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชันปกตินะครับท่านผู้ชม ป้อมปืนตัวตุนเนี่ยจะเหมาะสำหรับการโจมตีอาคารนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดโจมตีหน่วยเนี่ยคือเฉพาะทหารราบอย่างเดียวนะสำหรับหน่วยพวกเอ่อ Hammer ด้วยนะมั้งแต่สำหรับหน่วยอย่างเช่นพวกแฮมเอ่อพวกซูชหรือยิงจรวดอ่าซูชยิงซูชกับรถสร้างเกราะเนี่ยตัวอันตรายเลย ถ้าพูดถึงฮอนะ พูดถึงฮอนะป้อมปืนตัวตุนเนี่ยก็สามารถยิงฮอได้แต่อยู่ที่ว่าช่องยิงมันถึงไหมแต่ยิ่งช่องยิงตัวตุนแม่งโคตรสั้นเลย โอเค จี จี ก็ท่านผู้ชม จี จี ชัยชนะเป็นของพวกเราฮ่าฮ่าฮ่า แตกซะโอเคชนะครับ จี จี การต่อสู้ก็เป็นการต่อสู้ที่พอแบบบุกไปมาบุกไปมาในจำนวนเนี่ยจำนวนไปมาก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็อีกเป็นเป็นคลิปหนึ่งที่น่าประทับใจนะ ประทับใจที่ว่าตบไอ้พวกใช้ใส่หอนี่แหละโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เจอกัน yes yes โอเคครับ ก็ไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับเจอกัน yeah.